มึงเคยได้ยินเรื่องนี้ปะเขาบอกว่าเทพกรีกนิสัยไม่ดีอ่ะจริงปะ
มันก็แล้วแต่เทพแต่ละองค์นะว่าลักษณะนิสัยเป็นยังไงอ่ะ
กูไปฟังมาว่าจริงๆแล้วซุสก็แบบใช่ย่อยอ่ะซุสมีภรรยาคนแรกคือเฮล่าก็คือพี่สาวตัวเองอยากได้เฮล่าแล้วเฮล่าไม่เอาเฮล่าบอกว่าทำให้บอกรักให้ได้สิแล้วก็ไปแปลงเป็นนก
อือฮึใช่ถูกถูก
แล้วก็ไปทำเป็นบาดเจ็บให้เฮล่าดูแลแล้วเฮล่าก็ไปบอกรักนก
อืม
เออแล้วก็แปลงกายกลับมาเป็นซุสแล้วก็บอกว่านี่ไงบอกรักฉันแล้วต้องแต่งงานกับฉันแล้วแหละ
ใช่ มัดมือชกสุดๆอ่ะ
เออได้เนาะแล้วตอนอยากได้เขาก็คืออยากได้จัดเลยทำทุกอย่างแต่พอได้เขาแล้วก็ไปมีคนอื่นเรื่อย
ก็สงสารเฮล่านะกูว่าจริงๆแล้วนางอาจจะไม่ได้ร้ายมาก่อน
ๆอืม
แต่ พอต้องมาแต่งงานคือเหมือนนางรู้แหละว่าเจ้าชู้พอโดนมัดมือชกให้แต่งงานเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นสามีตัวเองอะใครจะไม่รักสามีตัวเองใช่ไหมเฮล่ามันก็เลยต้องแบบไปตามวีนไปตามวีนผู้หญิงฝ่ายเดียวก็ไม่ถูกไหมมันก็ต้องวีนซุดด้วย
แล้วที่แปลงร่างเป็นวัวเนี่ยไปได้ยังไงนะ
เหมือนจะไม่ใช่วัวปะไม่รู้ว่ามีวัวหรือเปล่านะแต่มีที่แปลงเป็นกระทิงแล้วก็ไปหาผู้หญิงชื่อว่ายูโรปา
อือฮึ
ยูโรปาเนี่ยก็เป็นสาวงามนั่นแหละเขาก็เก็บดอกไม้อยู่กับเพื่อนผู้หญิงแล้วซุดก็แปลงร่างเป็นวัวกระทิงที่แบบมีความแบบสง่าดูดีอะไรอย่างเงี้ยให้สาวๆมองพอยูโรปาเห็นเดินไปหาแล้วก็ขึ้นขี่หลังพอขี่หลังปุ๊บซุดก็พุ่งไปเลยจ้ะหนีไปเลยแบบเหมือนพาหนีอ่ะ
อืม
ตอนแรกยูโรปาเนี่ยจะเรียกเพื่อนให้มาขึ้นหลังกระทิงด้วยกันแต่พอหลอกยูโรปาขึ้นได้ปุ๊บซุดก็คือหนีไปเลยพายูโรปาไปเลย
อ๋อ
มันก็คือขึ้นหลังกระทิงเสร็จแล้วมันก็แบบพาไปแบบชมวิวชมความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบพอไปสักพักยูโรปาก็นึกได้แล้วว่าแบบมันต้องไม่ใช่กระทิงธรรมดาอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเทพซุดก็เลยแบบแสดงตัวว่าเออตัวเองเป็นเทพนะก็เลยได้กันซึ่งเอาจริงๆถ้าตามที่เขาเล่าก็คือคือเขาใช้คำว่าแบบเหมือนขืนใจเลยอะเหมือนแค่หลอกหลอกไปขึ้นหลังแล้วเสร็จแล้วก็แบบพาเขาไปทั้งที่เขาไม่ได้แบบตั้งใจจะไปเป็นเมียเนาะปะ
อืม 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 อ๋อ
เขาแค่แบบอยากขี่กระทิงเฉยๆอย่างเงี้ยแต่จริงๆเหมือนอยู่ในร่างเทพจะเอาไม่ได้ปะต้องแบบอยู่ในร่างคนหมดปะ
ต้องแปลงเป็นมนุษย์อีกรอบหรอ
ใช่ไหมเออเหมือนแบบเหมือนมนุษย์แค่เห็นร่างเทพก็ไม่ได้แล้วปะหรือว่ายังไงวะ
เอาเพราะมันจะแสบตาใช่ไหมถ้าเกิดจำไม่ผิดมองไม่ได้มันทำให้ตาบอด
อืม
ก็คือถามว่าซุดมีลูกเมียกี่คน หลายฉบับว่าเมียที่เป็นเทพของซุดนะมียี่สิบสามองค์ แต่บางตำนานก็บอกว่ามีแค่เจ็ดนะ แล้วก็ลูกที่เกิดจากเมียที่เป็นเทพมีห้าสิบแปดถึงห้าสิบเก้าองค์ แล้วก็เมียกลุ่มนี้ให้กำเนิดลูกที่เป็นมนุษย์กึ่งเทพอีกหกสิบหกคน แล้วก็มีลูกอีกสิบสามคนที่ไม่รู้ใครเป็นแม่ <laughs> อีกนะคะ
นิสัยซุดจริงๆก็คือไม่ใช่แค่เจ้าชู้เหมือนแบบบ้าอำนาจเอาตัวเองเป็นใหญ่ใครขัดใจอะไรไม่ได้วันดีคืนดีวันไหนอารมณ์ไม่ดีฟาดสายฟ้าลงมาอย่างเงี้ยทำให้เกิดภัยพิบัติบนโลก
อืม
เห็นมีตบตีเฮล่าด้วยใช่ปะเห็นว่าแบบทะเลาะกันบ่อยมีความรู้สึกนะว่าก็ไม่ได้รักกันอะเหมือนโดนบังคับให้แต่งและอีกอย่างซุดก็เหมือนจะรักแต่ก็ไม่รักจริงจังแล้วก็ชอบมีปากเสียงกันตลอดเวลาอะไรเงี้ย
จบ เหมือนพอแบบมีศักดิ์เป็นผัวเป็นเมียแล้วถ้าสมมติไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นก็รู้สึกว่าแบบเสียหน้าปะตัวเองเป็นถึงเทพแต่แบบเป็นมีเมียน้อยเป็นคน
เออน่าจะอารมณ์นั้น
ก็ รู้สึกโดนหยาม
เรื่องลงไม้ลงมืออะกูก็เจอมานะว่าซูสลงไม้ลงมือกับเฮล่าพอเรื่องที่เฮล่าเริ่มแบบจะแผงฤทธิ์ไปรังควานพวกเมียน้อยทั้งหลายอะไรเงี้ย
อืม อ่ะ
อืม
อืม
ก็เห็นถึงขั้นทุบตีอะไรอย่างเงี้ยเลยนะแล้วก็มีการใส่โซ่ตรวนที่เท้าที่มืออย่างเงี้ยแล้วก็มัดโยงบนฟ้าทำให้ลูกอะเฮเฟตัสเขามาขัดขวางไม่ให้ทำรุนแรงเพราะว่าเหมือนสุดโมโหมากประมาณนั้นอะว่าเป็นรังควานเมียน้อยตัวเองแล้วก็เคยมีเหตุการณ์ที่เฮล่าพยายามจับตัวซุดอะแบบลุมกันจับเพื่อให้เกือบสูญเสียอำนาจอะไรอย่างเงี้ยโมโหจากเรื่องนี้ด้วย
ก็เหมือนเป็นคนโมโหร้ายอยู่แล้ว
อืม
อืม
ไม่ใช่แค่ตบตีเมีย feel เหมือนแบบตบทุกคนอะพี่เอยตีกับเขาหมด
ใช่ใช่
แล้วทำไมเฮล่าถึงเกรี้ยวกราดขนาดนั้นน่ะ
กูว่าก็เหมือนกันนั่นแหละเป็นเทพอะยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยแบบไม่ชอบโดนใครหยามรู้สึกเหมือนเสียเกียรติที่แบบเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้วแบบมาหยามหน้าได้ไง
นางเป็นธิดาองค์โต เป็นลูกคนโต แถมเป็นเมียของซุสที่ปกครองเทพโอลิมปัสใช่ปะล่ะ มันก็เลยน่าจะมีความรู้สึกนั่นแหละว่าฉันเป็นแม่ของเหล่าเทพนะ ทำไมแบบว่ามีเมียน้อยเยอะแยะมากมาย ฉันก็โมโหสิ ก็เหมือนคนเป็นเมียหลวงนั่นแหละ
เป็นควีนเป็นราชินี
เอออารมณ์นั้น
เล่าไปเล่ามาไม่เหมือนซุดกับเฮราละเหมือน
เหมือนอะไรสักอย่าง
ละครไทย
เหมือนอะไรสักอย่าง
เหมือนอันนั้นอะ
เหมือนละครไทยสักเรื่องที่ on air อยู่อะ
อืม
แต่ซุดก็ยังมีเมียเมียหลวงคนเดียวป่ะซุดก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนเมีย
ตอนอ่านอะกูมีความรู้สึกนะว่าทำไมทุกครั้งที่เฮล่าไปป่วนไปรังควานเมียน้อยทั้งหลายทั้งแหล่อะซุสก็ไม่ได้ช่วยเยอะอะมึงเหมือนช่วยได้แค่นิดเดียวอะ
ใช่ใช่ เหมือนจริงๆก็ไม่ได้กล้าหึงกับเฮราขนาดนั้นเหมือน
แล้ว เออใช่กูคิดอย่างนั้น
เออพอเป็นเมียหลวงแบบสั่งมาก็ต้องเอาจริงๆก็ต้องแบบก็ต้องฟังตามเมียหลวงเพราะว่าแบบเป็นเมียหลวง
อืม
แล้วเมื่อกี้ที่มึงบอกว่ามีโดนสาปเป็นวัวอะ
ก็คือคนที่โดนสาปเนี่ยชื่อไอโอก็เป็นเมียน้อยของซูดคนหนึ่งเหมือนกันแต่เหมือนเฮราจะแบบจองล้างจองผลาญคนมาก
อืม
ก็คือไอโอเนี่ยเป็นสาวงามแต่ก็แบบไม่แต่งงานไม่มีสามีอะไรอย่างเงี้ยซุดเห็นซุดก็แบบหลงรักอยากได้เขาก็มาเข้าฝันหลอกล่อให้เขายอมเป็นเมียทีนี้เฮราก็รู้เรื่องเหมือนจะมาตามจับว่าซุดเนี่ยมากิ๊กกับใคร
อืม
เหมือนซุดไหวตัวทันก็เลยเปลี่ยนไอโอเนี่ยให้กลายเป็นวัวก่อนพอเปลี่ยนเป็นวัวแล้วเฮรามาถึงเฮราก็ไม่เชื่อแหละก็สงสัยว่าแบบวัวนี้ไม่ใช่วัวแน่ๆก็เลยบอกว่าวัวสวยจังซุดขอวัวตัวนี้ได้ไหมซุดก็เลยจำเป็นต้องยกให้เพื่อไม่ให้แบบเฮราจับได้ว่าจริงๆเป็นเมียน้อย พอเป็นวัวแล้วก็ยกไปให้คนนึงชื่ออากัสดูแล แล้วพอไปอยู่ในความดูแลของอากัสแล้วเนี่ยซุสก็ให้เฮอร์เมสไปช่วยวัวออกมาไปช่วยเมียน้อยออกมา
อืม
แต่พอช่วยออกมาได้แล้วเฮราก็รู้เรื่องอีกก็เลยเสกให้วัวหรือให้ไอโอเนี่ยโดนตัวลิ้นตัวอะไรกัดพอกัดเสร็จแล้วก็แบบคันแล้ววิ่งเตลิดกลายเป็นวัวบ้าไปเลยเงี้ยวิ่งไปเรื่อยๆแบบหยุดไม่ได้หยุดก็โดนกัดเสร็จแล้วก็ไปเจอโพเมธีอัสเป็นคนที่โดนซุดลงโทษเหมือนกันคือเป็นคนที่เอาไฟมาให้มนุษย์อะแล้วไอโอเนี่ยก็วิ่งไปเจอโพเมธีอัสพอเจอโพเมธีอัสก็บอกว่าเดี๋ยวในอนาคตจะสบายละไม่เป็นไรละแล้วบัวก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆสุดท้ายก็วิ่งไปจนถึงแม่น้ำไนล์แล้วซุดก็เสกให้คืนร่างมนุษย์ก็งงเหมือนกันว่าทำไมต้องรอให้เขาวิ่งเตลิดไปขนาดนั้นถึงจะไปช่วย
อืม สุดเลยนะ
เออเหมือนวิ่งจะข้ามโลกเลย
อืม
เป็นมนุษย์ทีนี้ก็มีลูกมีหลานต่างๆนานาตามปกติ
นอกจากไอโอเฮล่าทำพฤติกรรมแบบนี้กับใครบ้าง
เอ้ยมีแอคโคที่เรื่องนาซิซัสอะแอคโคนี่บางเรื่องก็เล่าว่าเป็นเมียน้อยซุสนะแต่บางเรื่องก็บอกว่าเหมือนกับว่าเฮล่าไปตามหาว่าแบบนางไม้คนไหนที่เป็นเมียน้อยซุสแล้วบังเอิญไปเจอแอคโคซึ่งแอคโคเป็นคนพูดเก่งอะเฮล่าก็แบบไปหลงฟังพอฟังฟังฟังแล้วแบบนางไม้คนอื่นก็ไหวตัวทันหนีไปหมดสุดท้ายเฮล่าจับไม่ได้ว่าแบบใครกันแน่ที่เป็นเมียน้อยซุสก็เลยโกรธแอคโคซะงั้นก็เลยสาปแอคโคให้ไม่สามารถพูดได้พูดได้แค่สะท้อนเสียงคนอื่นที่พูดออกมาก็คือแอคโคไม่ได้ทำอะไรเลยนางไปเจอเอโคเองเอโคชวนคุยจนจับเมียน้อยไม่ได้ก็โกรธเขา
อ๋อ เป็นที่มาของเสียงเอ็กโคเหรอ
ใช่
อ๋อ
จริงๆตำนานกรีกนี่เหมือนกับอธิบายเรื่องสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกไม่ใช่แค่เป็นเรื่องเล่านิยายธรรมดา
แล้วนอกจากเฮล่านี่มีใครอีกวะ
จริงๆถ้าตัวพีคๆนี่คือว่าแอริสปะ
อืม
เทพแห่งสงครามนะคะเอาแบบหลักๆก็
ใช่
feel เหมือนแบบเป็นคนโดนบันดาลให้คนทะเลาะกันก่อสงครามอะไรเงี้ยเป็นแบบ
ก็เป็นเทพแห่งสงคราม
เออเหมือนเป็นหน้าที่โดยทั่วไปที่ต้องทำแบบนี้
เป็นผู้ยุแยงตะแคงรั่วให้คนผิดใจกันแต่รู้สึกว่าเป็นเทพที่ไม่เก่งอ่ะเหมือนได้เชื้อพ่อมาเยอะเพราะว่าเป็นลูกซุดกับเฮล่าไงเป็นเทพที่โหดร้ายมีความหยาบช้าอย่างเงี้ย
อืมแต่ว่านิสัยจริงๆอะขี้ขลาดก็คือแบบว่าเหมือนอยากมีเรื่องแล้วพอแบบถ้าถึงเวลาที่ตัวเองจะแบบจะสู้ไม่ได้หรือจะแบบโดนอะไรขึ้นมาจริงๆก็จะแบบขี้ขลาดวิ่งหนีแล้วก็จะมีแผดเสียงร้องไปด้วยนะมึง
อืม ไว้
อืม
เวลาหนีนี่ร้องแบบเจ็บปวดก็คือแบบร้องเหมือนร้องกรี๊ดแล้วก็วิ่งหนีอะ
เป็นเทพเจ้าแห่งสงครามแต่ก็เหมือนไปแพ้ในสงครามเยอะไปแพ้ทั้งมนุษย์กึ่งเทพแถมแพ้พี่น้องตัวเองด้วยปะอาธีนาก็แพ้
ถ้าเอาความไอ้นี่ก็เป็นชู้กับอโฟไดท์อโฟไดท์ก็เป็นเมียเฮเฟตัส
จริงๆคือแต่งงานกับเฮเฟตัสแต่ก็ไปเป็นชู้
ใช่
แต่เห็นถึงขั้นว่าสร้างความอับอายเลยนะพอเป็นชู้กันอะจนอพอลโลจะต้องมาช่วยแก้ไขพฤติกรรมแอลีด้วยอะเหมือนว่าพอแอลิสจะไปไหนเงี้ยก็ใช้รถศึกเทียมม้ เหมือนป้องกันไม่ให้ไปนู่นไปนี่แบบอิสระก็ดูแล้วแอริสน่าจะมีแค่นี้ละมั้งไม่น่าจะมีอย่างอื่นแล้วนะ
เหมือนวีรกรรมเขาไม่ค่อยได้เล่าอ่ะแต่ถ้าแบบเอานิสัยอ่ะก็คือติด top นิสัยไม่ดีอ่ะ
อืม
แล้วก็ไอ้นี่ด้วยเอาหนังมนุษย์ที่แพ้อ่ะมาทำเป็นผ้าคลุมเตียงหรืออะไรสักอย่างปะ
อืม
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ได้ยินอยู่เออแต่คนไม่ชอบเยอะแหละไม่ค่อยนับถือเท่าไหร่
ใช่ไหม แค่แบบแค่นึกถึงเวลาจะลบเฉยๆไงอะไร
อ่าอ่า
ปกติไม่ได้แบบสักการะบูชา
แล้วเนี่ยอพอลโลอ่ะ
อพอลโลเนี่ยคือเหมือนกับว่ากูไม่ค่อยได้ยินเรื่องนิสัยไม่ดีเหมือนรู้สึกว่าจะไปช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่นที่อโฟไดกับแอริสเป็นชู้กันใช่ไหม
อืม
อพอลโลก็จะไปช่วยแก้ปัญหาไปช่วยคอยจับตาดูแอริสไม่ให้ไปนั่นไปนี่
อืม
อพอลโลเนี่ยก็ถ้าเรื่องก็มีแบบคือนิสัยเนี่ยไม่ยอมใครอยู่ละมีครั้งหนึ่งที่ไปแข่งเป่าขลุ่ยกับเทพชั้นรองชื่อมาไซยาแล้วก็มีกรรมการคนตัดสินน่ะคือพระเจ้าไมดัสแล้วทีเนี้ยไมดัสเนี่ยก็ตัดสินให้แบบเหมือนไซยาแบบเป่าขลุ่ยเก่งกว่าอพอลโลอะไรเงี้ยอพอลโลก็โกรธแล้วก็สาปให้ไมดัสมีหูเป็นลา
อืม
แต่นกดูบอกนี่คือยังไงวะ
คืออพอลโลไปตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าโคลอนิส ระหว่างที่โคลอนิสท้องเนี่ยอพอลโลก็ให้นกดูเหว่าเฝ้าเอาไว้ แต่ว่าโคลอนิสก็แอบไปมีชู้กับผู้ชายคนอื่น แต่ประเด็นคือพอนกดูเหว่าเนี่ยเอาข่าวไปบอกอพอลโล อพอลโลดันโกรธที่นกดูเหว่าเนี่ยเอาข่าวไม่ดีมาบอก ก็เลยสาปนกดูเหว่า งงปะแทนที่จะโกรธเมียตัวเอง
โมโหโมโห เออโมโหก็ไปลงที่นกงงมากแม่
เออ โมโหก็เลยไปสาปนกดูเหว่า
ใช้พลังตามใจเหมือนกันเนาะ
ใช่
พูดถึงอพอลโลแล้วก็ต้องน้องสาวเขา
อาร์เทมิสเหรอ
อืม มี วีรกรรมอะไรไหม
เหมือนกับว่าจะถือครองพรหมจรรย์ร่วมกับอาธีนาปะ
สาบานตนเป็นเทพพรหมจารีร่วมกับอาธีนาแล้วก็เฮสเทีย แต่ว่าก็มีพานที่เหมือนอาร์ทิมิสไปชอบไปหลงรักเขาอยู่แต่ไม่ได้เอามาเป็นสามีนะ
อืม
ก็คือหลงรักพานชื่อโอไลออนถึงขั้นจะสละพรหมจรรย์เพื่อแต่งงานเลย แต่พอทีนี้อพอลโลรู้ก็เลยแบบจะล้มเลิกความคิดเพราะว่าอาร์ทิมิสเนี่ยไปสาบานกับแม่น้ำสติกแล้วเป็นคำสาบานที่ไม่สามารถละเมิดได้
อืม
อพอลโลก็เลยสั่งให้โอไลออนเดินลุยน้ำทะเลไปที่เกาะหนึ่งพอโอไลออนเดินไปถึงจุดที่ไกลมากละจนเห็นแค่หัวซึ่งแบบดูไม่ออกว่าเป็นหัวคนอพอลโลก็ไปชวนอาร์ทิมิสมาล่าสัตว์แข่งกันแล้วก็พนันให้อาร์ทิมิสยิงธนูไปหาหัวโอไลออนอ่ะอาร์ทิมิสก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นหัวโอไลออนนี่คิดว่าเป็นเป้าเป็นเกาะกลางน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ท้าให้ยิงไปถึงตรงนั้นได้หรือเปล่าสุดท้ายอาร์ทิมิสก็ยิงไปทะลุหัวโอไลออนตาย
อืม อืม
แต่พี่มันก็แบบเหมือนพยายามช่วยให้น้องมันไม่ผิดคำสาบานอะเพราะคำสาบานต่อแม่น้ำสติกมันแรงอะถ้าแบบทำผิดคำสาบานก็จะชิบหายวายวอดแม่น้ำสติกก็คือเป็นหนึ่งในแม่น้ำที่แบ่งเขตระหว่างโลกกับนรกเวลาคนตายลงมาก็จะต้องขึ้นเรือข้ามแม่น้ำสติกเข้าไปในยมโลกแล้วก็แม่น้ำสติกก็เหมือนแม่น้ำแห่งการสาบานเนี้ยถ้าแบบใครมาสาบานกับแม่น้ำสติกก็ไม่สามารถผิดคำสาบานได้แม้แต่เทพก็ผิดไม่ได้
อืม อืมก็เข้าใจว่าทำไมต้องทำขนาดนั้น อาเทนาพูดไปยัง
อันนี้นี่คนยกย่องสุดเลยปะอาทินาเนี่ย
เออเมืองของอาทีนาก็คือเอเธนอะ
ชอบสุด แบบมีวิหารพาร์เทนอนด้วยใช่ไหม
ใช่
ไม่มีวีรกรรมเหรอ
ก็ถ้าอาทีนาก็อย่างสงครามทรอยอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นเพราะอาทีนาเฮล่าแล้วก็อโฟไดท์ไม่ยอมกันว่าใครเป็นเทพีที่สวยที่สุด
อืม
เพราะว่ามีคนหลอกอะเอาแอปเปิลทองคำมาเขียนว่าเป็นแอปเปิลที่มอบให้สำหรับหญิงที่งามที่สุดแล้วก็โยนเข้าไปพอโยนเข้าไปปุ๊บเทพีทั้งหลายก็แบบแย่งกัน
อืม
สุดท้ายก็เหลือเนี่ยสามเทพที่ไม่ยอมกัน
อืม
เออแล้วพอแล้วพอแบบไม่ยอมกันก็ไปถามซูดซูดก็เลยให้เจ้าชายปารีสเนี่ยเป็นคนตัดสินแล้วทีเนี้ยสามคนนี้ก็แข่งกันเสนอของให้ปารีสสุดท้ายปารีสก็เลือกอโฟไดท์เพราะว่าเสนอหญิงงามให้พอเลือกอโฟไดท์แล้วอโฟไดท์ก็เลยพาไปเจอหญิงงามก็คือเฮเลน
อืม
ปารีสก็เลยไปพาเฮเลนมาพอพาเฮเลนมาแล้วฝั่งกรีกก็มาตามกลับแล้วทีเนี้ยเฮล่ากับอาธีนาที่ไม่ถูกเลือกเนี่ยก็เลยเข้าข้างกรีกคอยแบบเหมือนดลบันดาลให้ฝั่งกรีกเอาชนะทรอยให้ได้คอยช่วยฝั่งกรีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เลยเกิดสงครามกรุงทรอย
ใช่
เรื่องนิดเดียวเอง
แล้วก็เรื่องเมดูซ่าจริงๆเมดูซ่าเนี่ยเป็นสาวสวยมีพี่น้องรวมตัวเองสามคนแล้วจริงๆตอนแรกนะคือบูชาอาธีนาด้วยนะแต่ว่าอาธีนาเนี่ยอิจฉาเมดูซ่าเพราะว่าแบบสวยโดยเฉพาะผมเนี่ยแบบผมสวยมาก
อืม
แล้วความสวยของเมดูซ่าเนี่ยก็แบบเตะตาโพไซดอนโพไซดอนก็มาหลงรักแต่ว่าเมดูซ่าเนี่ยนับถืออาธีนาใช่ไหมก็อยู่ในวิหารอาธีนาแต่โพไซดอนก็มาล่วงเกินเมดูซ่าในวิหารของอาธีนาเลยอาธีนามาเห็นก็เลยโกรธที่แบบมาทำอะไรกันในวิหารตัวเองแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรโพไซดอนได้ก็เลยสาปเมดูซ่าแทนเออ
ทั้งๆที่เมดูซ่าก็ไม่ผิดอะนะ
เออ feel เหมือนแบบอิจฉาผมเขาอยู่แล้วก็เลยสาปให้ผมกลายเป็นงู
อ๋อกูเจอเรื่องหนึ่งเป็นความโหดของอาธีนาอาธีนาเป็นเทพแห่งปัญญาอยู่แล้วใช่ไหมเหมือนจะเป็นเทพของเครื่องมือด้วยปะเครื่องมือที่เอาไว้ทอผ้าอะไรอย่างเงี้ยเรื่องก็ประมาณว่านางอาเล็กเป็นมนุษย์ที่มีฝีมือทอผ้าแล้วการปั่นด้ายเนี่ยเป็นเลิศมากและทีเนี้ยนางก็เหมือนทะนงตัวเองว่าไม่มีใครมาเทียบฝีมือฉันได้หรอกก็จะคุยโอ้อวดไปเลยว่าตัวเองเนี่ยฝีมือดีมากแม้อาธีนาจะมาประกวดกับตัวเองก็ยังไงก็แพ้อยู่ดีแล้วอาธีนาก็รู้สึกว่าถึงขั้นว่าฉันจะแพ้นางหรอ ก็เลยลงมามนุษย์แล้วก็แปลงกายเป็นยายคนหนึ่งแล้วก็มาชวนคุยกับอาเล็กว่าแบบเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นเรื่องฝีมือซึ่งนางอาเล็กก็แบบโอ้อวดเรื่องฝีมือตัวเองแล้วก็คุยโวเรื่องการแข่งขันประกวดถ้าเกิดประกวดกับเทพีอาทิน่ายังไงก็นางก็แพ้อยู่แล้วทีนี้อาทิน่าก็บอกก็ตักเตือนเหมือนประมาณว่าเอ้ยยับยั้งคำพูดบ้างเราไม่ควรไปพูดหรือไปเทียบตัวเองกับเทพถ้าเกิดทำให้เทพเขาโมโหจะทำให้ตัวเองเคราะห์ร้ายได้ซึ่งอาเล็กก็ไม่ได้สนใจแล้วยังไงอย่างเงี้ยก็อยากให้อาทิน่าได้ยินเหมือนกันมาท้าประกวดฝีมือด้วยกันซิจะเป็นยังไงใครจะชนะทีนี้อาทิน่าก็ปรากฏกายตัวเองให้เห็นไปแล้วว่าเนี่ยฉันคือเทพีอาทิน่านะแล้วก็ได้แข่งการปั่นด้ายด้วยกันสุดท้ายแล้วอาเล็กก็แพ้ทีนี้อาเล็กก็รู้สึกว่าอับอายขายขี้หน้าคิดจะผูกคอตายอาทิน่าก็เลยสาปให้กลายเป็นแมงมุมแล้วก็ให้ชักใย
อืม
ปั่นได้ตลอดชีวิต
อืม
ก็แข่งกันแล้วแพ้แล้วก็ยังสาปเข้าไปอีกซ้ำเข้าไปอีก
ขยี้เก่ง มีใครอีกไหมเฮอร์เมส
จริงๆเฮอร์เมสนี่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบทำตามคำบัญชาของซุสอะให้ไปทำนู่นทำนี่ที่แบบไม่ค่อยดีอะ
อืม
เพราะว่าเฮอร์เมสนี่จริงๆเป็นเทพที่คอยส่งสารก็จะโดนซุสแบบสั่งไปทำนู่นทำนี่อย่างเช่นเหมือนตอนที่ไปฆ่าคนคอยคุมตัวไอโออยู่ในเรื่องเมื่อกี้ก็เป็นเฮอร์เมสเป็นคนไปฆ่า
อืม
แต่จริงๆเฮอร์เมสนี่เป็นโจรเกิดมาเนี่ยก็กลายเป็นโจรเลยเกิดมาก็ขโมยฝูงสัตว์ของอพอลโล
อืม
แล้วสุดท้ายซุสก็สั่งให้เฮอร์เมสเนี่ยคืนฝูงสัตว์ไปเฮอร์เมสเป็นลูกซุสกับเทพีชื่อไมอา
เป็นลูกซุสกับเมียน้อยที่เฮล่าไม่เกลียดชังด้วยเพราะว่าบุคลิกของเฮอร์มิสคือแบบเป็นคนดีอ่ะชอบช่วยเหลือคนอื่นทั้งมนุษย์ทั้งเทพทั้งนางไม้อย่างเงี้ยช่วยปราบยักษ์ช่วยซุสทำทุกอย่างอ๋อเฮอร์มิสไปหลงเสน่ห์ชายาของฮาเดสด้วยเหรอ
อ่า เพอร์ซิโฟเน่เหรอ
เออ
เออก็ feel เหมือนเทพ ทั่วไปที่ต้องไปหลงรักเมียชาวบ้านเขาหรือไม่ก็ไปขืนใจผู้หญิง
อ่ะงั้นมาโพไซดอน มีวีรกรรมอะไรบ้าง
มันก็มีคือไปข่มขืนเมดูซ่าใช่ไหม
ใช่
แต่เหมือนโพไซดอนจะมีเมียหลักๆอยู่คนหนึ่งปะแต่
จริงมัน ใช่โพไซดอนมีเมีย
แต่ที่ไปข่มขืนก็มีแค่เมดูซ่าแค่นั้น
จริงๆโพไซดอนอ่ะวีรกรรมหลักมันคือเมดูซ่านั่นแหละแต่ว่าเล่าไปแล้ว
อืม
โอเคเหลือใครอีกตัวเป้งๆอ่ะ
เฮเดสวีรกรรมหลักๆก็คือไปลักพาตัวเพอร์ซิโฟเน่มาเป็นเมียของตัวเองจริงๆก็คือตอนแรกเพอร์ซิโฟเน่เนี่ยอยู่กับดิมิเทอร์เป็นลูกดิมิเทอร์เฮเดสเนี่ยก็ไปเห็นแล้วก็อยากได้เขาเป็นเมียมันก็มีเล่าหลายเรื่องนะว่าแบบไปเจอยังไงแต่ว่าก็มีเรื่องนึงเล่าว่าซุสเนี่ยก็ไปช่วยเฮเดสด้วยการแบบเสกดอกไม้ให้เพอร์ซิโฟเน่เห็นเพอร์ซิโฟเน่เห็นก็เดินไปหาดอกไม้พอเดินไปหาดอกไม้ปุ๊บเฮเดสก็จับเพอร์ซิโฟเน่ลงไปที่ยมโลกเลยแล้วก็เอาเขาไปเป็นเมีย
ต่อปี
อืม
ไม่ให้เขากลับขึ้นมาแล้วพอดิมิเทอร์รู้ว่าลูกหายไปก็เสียใจแล้วดิมิเทอร์เนี่ยเป็นเทพีแห่งแบบเกษตรกรรมอะไรเงี้ยพืชพันธุ์ต่างๆพอดิมิเทอร์เสียใจโลกก็กลายเป็นน้ำแข็งเป็นฤดูหนาวจนสุดท้ายก็ต้องมาไกล่เกลี่ยกันว่าเฮเดสเนี่ยจะต้องยอมให้เพอร์ซิโฟเน่ขึ้นมาอยู่กับดิมิเทอร์บนโลกก็จะกลายเป็นฤดูที่แบบปลูกพืชปลูกผักได้แล้วพอถึงเวลาที่เพอร์ซิโฟเน่ต้องลงไปอยู่ในยมโลกในนรกเนี่ยโลกก็กลายเป็นฤดูหนาว
งั้นทุกปีก็จะมีการลงไป
เออก็เหมือนเวียนให้ลงไปอยู่กับเฮเดสตามจำนวนเดือนเท่านี้เท่านี้นะ
อืม
จริงๆตอนแรกอะที่มันลงไปมันขึ้นมาไม่ได้เพราะมันหลอกให้กินทับทิมก็คือตอนที่เฮเดสเนี่ยพาเพอร์ซิโฟเน่ลงไปที่ยมโลกใช่ไหมก็เพอร์ซิโฟเน่เนี่ยก็ได้กินทับทิมไปซึ่งทับทิมที่อยู่ในยมโลกเนี่ยถ้ากินไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถกลับขึ้นมาบนพื้นโลกได้ก็เลยทำให้เพอร์ซิโฟเน่ไม่สามารถแบบหนีขึ้นมาได้สุดท้ายก็ต้องกลายเป็นเมียเฮเดส
ทำไมกินทับทิมแล้วขึ้นมาไม่ได้
จน มันคือทับทิมที่อยู่ในยมโลกซึ่งถ้าใครกินแล้วเนี่ยจะกลับขึ้นมาไม่ได้
ก็คือมันเป็นการทำงานของทัพทีมอยู่แล้ว
เออ
ถ้าโดนกินไปแล้วจะกลับขึ้นมาไม่ได้ต้องให้เฮเดสอนุญาตก่อนถึงจะได้
เออ เพราะเฮเดสเป็นแบบใหญ่ที่สุดในยมโลกแล้วไงให้ขึ้นมาได้ก็คือให้ขึ้นมาได้
อ่า อ๋อก็เลย
มึงเดมิเตอร์นี่เป็นเมียซุสด้วยเหรอวะเพราะว่าลูกก็คือเปอร์เซโฟเน่
เพอร์ซิโฟเน่เป็นลูกซุสเหรอแต่มันก็มีบางเรื่องที่เราว่าซุสอะช่วยฮาเดสลักพาตัวเพอร์ซิโฟเน่ด้วยอะก็คือช่วยพี่ลักพาตัวลูกตัวเองเนี่ย
เออ
แล้วมีใครอีก
ดิมิเทอร์นี่ไง
จริงๆดิมิเทอร์นี้ก็เป็นเทพีที่แบบได้รับการยกย่องเยอะเพราะว่าเกษตรกรรมไง
เมื่อกี้ใครนะที่โดนเอาไปเป็นเมีย
เพอร์ซิโฟเน่ลูกของดิมิเทอร์เนี่ยไป
อ๋อ
แบบลักพาตัวเขาไปไงดิมิเทอร์ก็เลยเสียใจก็เลยแบบทำให้พืชผลไม่ออกกลายเป็นหน้าหนาวไม่เชิงแค่แบบเสียใจ feel เหมือนแบบโกรธแล้วก็แบบสาปด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แต่จริงๆดิมิเทอร์เนี่ยเป็นเทพที่แบบคนบูชาเยอะไงเพราะว่าคนต้องทำเกษตรกรรม
ตอนนี้เราเดินทางมาถึง มีนี่ด้วยอ่ะไดโอเนซัส
ไดโอนิซัสกับดิมิเทอร์เนี่ยคือสองคนที่แบบบางทีก็ถือนับเป็นเทพโอลิมปัสด้วยบางทีก็ไม่นับ
ใช่เป็นเทพแห่งเหล้าองุ่นใช่ไหม
อ๋อ
ใช่เรื่องไดโอนิซัสก็คือเดินทางไปที่เมืองทีปกับคณะผู้ติดตาม feel เหมือนไปจัดพิธีบวงสรวงกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีเนี้ยก็แบบร้องรำทำเพลงดื่มไวน์ดื่มอะไรกันไปด้วยแล้วกษัตริย์ของเมืองทีปเนี่ยก็ไม่พอใจคณะที่เข้ามาดูแบบรุงรังวุ่นวายวุ่นวายก็ไปสั่งให้ทหารจับตัวมาแล้วก็ทหารหรือคนในเมืองก็เหมือนรู้ว่าในคณะเนี่ยมีเทพอยู่ด้วยนะแต่กษัตริย์เนี่ยไม่รู้
อืม
ก็คือทุกคนก็ไม่ได้รู้แน่ชัดหรอกแค่เดาว่าน่าจะมีเทพอยู่ด้วยเพราะดูเหมือนมีอิทธิฤทธิ์มีอะไรสักอย่างเนี่ยกษัตริย์ก็ไม่รู้ก็ไปสั่งให้จับมาพอจับมาแล้วก็พยายามจับไดโอนิซัสเนี่ยไปขังสุดท้ายไดโอนิซัสก็ออกมาแล้วก็มาจัดพิธีบวงสรวงกันต่อแล้วในพิธีบวงสรวงก็มีผู้หญิงในเมืองเนี่ยมาร่วมด้วยซึ่งก็มีแม่กับน้องของกษัตริย์เพนทัสด้วย
อืม อืม
แล้วกษัตริย์เพนทัสก็เลยตามไปถึงพิธีบวงสรวงจะไปจับไดโอนิซัสอีกรอบพอไปถึงคนที่ดื่มเหล้าดื่มไวน์อะไรแล้วเงี้ยเมาเหมือนกับโดนฤทธิ์ของไวน์ของไดโอนิซัสแล้วทีเนี้ยแม่กับน้องของกษัตริย์ที่อยู่ในนั้นก็มองเห็นตัวกษัตริย์เป็นสิงโตภูเขาก็เลยพากันเข้าไปลุมฉีกเนื้อเข้าไปฆ่าเข้าไปอะไรเงี้ยจนพอแบบลุมจนกษัตริย์เนี่ยตายแล้วไดโอนิซัสก็เสกให้แม่กับน้องเนี่ยคืนสติว่าเนี่ยคือกษัตริย์นะที่ตัวเองฉีกเนื้อก็คือเหมือนลงโทษที่แบบพยายามจับไดโอนิซัสไปขังด้วยการให้แม่กับน้องเนี่ยมาฉีกเนื้อมันเอง
อืม น่ากลัวว่ะมึง <laughs> อันนี้คือโหดร้ายสุดและที่ฟังมาทั้งหมด
กูว่าวิธีเขาฉลาดสุดนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องออกแรงเองไง
การแบบแก้แค้นที่แบบเจ็บปวดสุด
ความ
เออ
ๆอ่ะต่อ
อ่ะต่อต่อมีอโฟไดท์ จบ
อโฟไดก็จะมีเรื่องวีรกรรมของความชู้สาวอันดับหนึ่ง
อืม
เนาะเป็นแบบสาวสวยเทพีแห่งความรักและความงาม
ใช่ค่ะ เป็นเทพองค์หนึ่งที่ซุดก็อยากได้เป็นเมีย
ไม่ใช่ ฮะ
แต่ก็มีที่เราว่าเป็นจริงๆอโฟไดท์เนี่ยเป็นลูกของซุสด้วย
เออ
เออมันมีหลายอย่างนะ
นักเขียนบางคนที่เล่าว่าเป็นลูกของซุสแต่ว่าบางคนก็บอกว่าเป็นเทพีที่ผุดขึ้นมาจากฟองสมุทรซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อด้วยเหมือนชื่อแบบแปลว่าผุดขึ้นมาจากฟองสมุทร
อืม
ที่กูได้ยินน่ะก็คือว่าอโฟไดท์คือเกิดจากฟองคลื่นทะเลใช่ปะแล้วก็เป็นเทพที่ซุดก็ชอบด้วยก็อยากได้เป็นเมียแต่ทีนี้อโฟไดท์ก็คือเลิศเลิศเชิดเชิดใสไม่อยากเป็นเมียซุดซุดก็เลยมอบอโฟไดท์ให้กับเฮเฟตัสให้เป็นเมียไปเพราะว่าเฮเฟตัสเป็นคนที่คอยดูแลสร้างประติมากรรมต่างๆตกแต่งสวรรค์ให้มันดูสวยงามก็เหมือนกับเป็นการให้รางวัลเฮเฟตัสไปโดยการที่ให้อโฟไดท์เป็นเมียทีนี้แบบเฮเฟตัสก็อารมณ์แบบเอาอกเอาใจเมียทุกอย่างเลยประดิษฐ์เข็มขัดที่พออโฟไดท์สวมใส่อะจะไม่มีจะไม่มีใครมาว่าอโฟไดท์ได้ก็คือเหมือนใครเห็นใครก็หลงรักแล้วทีเนี้ยด้วยความเฮเฟตัสไม่หล่อตัวดำเพราะว่าคอยถลุงเหล็กอโฟไดท์ก็เลยต้องไปมีชู้หลายคนซึ่งเรื่องราวอื้อฉาวสุดเลยก็คือเทพแอริสที่ไปมีอะไรกัน
อืม อืม
จริงๆแล้วอะเฮเฟตัสก็คงรู้เรื่องเทพสองคนเนี้ยว่าแอบเป็นชู้กันแต่จับไม่เคยได้ก็เลยสร้างตาข่ายวิเศษที่คอยดักจับเทพเอาไว้ไม่ให้หนีไปไหนทีนี้คือมันมีคืนนึงที่ทั้งอโฟไดท์กับแอริสเนี่ยนอนด้วยกันแล้วก็ปกติแล้วเป็นชู้กันเนาะก็คือยังไงก็พอเสร็จแล้วอ่ะก็ต้องแยกย้ายกันไปที่อื่นแต่ทีเนี้ยมันมีวันหนึ่งที่ลืมไปเลยก็คือนอนยาวจนเช้าตรู่เฮเฟตัสก็เลยเอาตาข่ายไปจับได้แล้วก็เกิดเรื่องราวใหญ่โตให้เทพตัดสินเลยว่าสองคนเนี้ยผิดนะเพราะว่าแอบเป็นชู้กันแต่ทีเนี้ยพวกเหล่าเทพก็ตัดสินไม่ได้เพราะว่าเข็มขัดที่อโฟไดท์อ่ะใส่อยู่อ่ะมีอิทธิฤทธิ์ไงเพราะว่ามันเป็นเข็มขัดที่ทำให้ไม่ไม่มีใครสามารถมาทำร้ายอโฟไดท์ได้เพราะว่าใครพบเห็นก็จะหลงรักก็เลยทำให้เทพตัดสินว่าแอลิสกับอโฟไดท์อ่ะไม่ผิดทั้งสองคนก็เลยแอบไปมีอะไรกันตลอดเวลาจนมีลูกด้วยกันหลายคน
อ๋อ อืม อืม
แล้วอโฟไดท์ไม่ได้มีแค่แอลิสคนเดียวไงมีทั้งโพไซดอนด้วยไดโอนิซุสด้วยเฮอร์มิสด้วยแล้วก็ไปมีกับมนุษย์อีกก็คือมีผัวหลายคนนะคะเยอะมากแล้วกับทุกคนก็คือมีลูกหมด
อืม อืมอุ้มท้องไงวะเนี่ย
เออแล้วก็มีเรื่องนี้อีกอโฟไดท์นะคะเคยได้ยินเรื่องนาร์ซิสซัสใช่ป่ะ
ที่หลงรักตัวเองใช่ไหม
ก็คือ ก็เป็นแบบเป็นหนุ่มรูปงามอย่างงี้ใครๆก็หลงรักอโฟไดท์เนี่ยมันเป็นเทพแห่งความรักใช่ไหมก็มาเห็นนาร์ซิสซัสหลงตัวเองไม่ยอมสนใจใครไม่ตอบรับรักใครอย่างงี้ก็แบบหมั่นไส้ในความจองหองก็เลยสาปให้นาร์ซิสซัสหลงรักตัวเอง
อืม
อ่ะพอหลงรักตัวเองแล้วทีนี้ก็ไปแบบไปเจอน้ำบ่อน้ำก็เห็นเงาตัวเองก็หลงรักตัวเองจนทำอะไรไม่ได้ก็เฝ้าเงาจนแบบแห้งตายอยู่ตรงนั้นเลย
แห้งตาย
แล้วก็กลายเป็นดอกนาร์ซิสซัส
อ๋อ
ก็คือแค่เพราะว่าไม่อยากมีความรัก feel มันจองหองหลงรักตัวเองมากเกินไปก็เลยสาปให้รักตัวเองจริงซะเลย
อันนี้ก็เผ็ดนะ
จริงแซ่บอยู่
เออ อันนี้ก็ฉลาด กูชอบการ punishment ที่มันไม่ได้ใช้ตัวเองอะ
อ่ะ
แบบเนี้ยมันดูเจ็บกว่าไง
เออ
มันเท่แต่มันก็นิสัยไม่ค่อยดี คนสุดท้ายก็
เฮเฟสตัส
นอกจากที่ไปทำตาข่ายแล้วมีอะไรอีกปะ
มีเรื่องที่ว่าเป็นเทพติดแม่รักแม่มากเวลาที่แบบเฮรากับซุดทะเลาะกันเฮเฟตัสก็จะเป็นคนที่เข้าข้างแม่เสมอนะคะซุดก็เลยไม่ค่อยชอบเฮเฟตัสเท่าไหร่และทีเนี้ยเฮเฟตัสจะต้องลงมาอยู่ที่โลกมนุษย์เพราะว่าคอยทำอาวุธต่างๆทั้งหลายทั้งแหล่ด้วยความว่าก็อยากจะให้แม่มาเยี่ยมตัวเองบ้างแล้วแม่ก็ไม่เคยลงมาเยี่ยมเลยด้วยความน้อยใจก็เลยสร้างบัลลังก์ทองที่อลังการงานสร้างไปให้แม่แต่พอแม่นั่งแล้วอะบัลลังก์มันเหมือนมีกลไกอะไรสักอย่างทำให้ขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้ทีนี้เฮอร์มิสก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นก็เลยมาคุยกับเฮเฟตัสเฮเฟตัสก็บอกว่าก็แม่ไม่ยอมมาเยี่ยมก็เลยไม่ยอมปล่อยก็ให้แม่เป็นอย่างนั้นแหละนั่งอยู่บัลลังก์ไม่ขยับเขยื้อนไม่ได้จนสักพักนึงมั้งมีเทพองค์อื่นๆมาคอยคุยโดยโอนิซุสก็มาช่วยเกลี้ยกล่อมพากินเหล้าแล้วก็คุยนู่นนี่นั่นแล้วก็คอยหลอกล่อถามว่าจะแก้ยังไงเหมือนเฮเฟตัสก็หลงไปกับความมึนเมาดื่มเหล้าก็เลยบอกวิธีแก้กลไกให้สุดท้ายเดโอนิซุสก็เลยแก้ได้สำเร็จก็เหมือนได้เกลี้ยกล่อมให้เฮเฟตัสมาอยู่ที่โอลิมปัสด้วยแต่เฮเฟตัสไม่เป็นไรฉันอยู่บนโลกมนุษย์ก็ได้เดี๋ยวถ้ามีประชุมอะไรเมื่อไหร่ก็ค่อยขึ้นไปสวรรค์กันแล้วกันเรื่องราวก็มีแค่นี้มั้ง
อืม
ก็น่าโกรธเพราะโดนโยนลงมาวะ
เหมือนโดนโยนลงมาข้างล่างใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ารักแม่มากเข้าข้างแต่แม่แล้วมันมีครั้งหนึ่งที่เฮล่าพยายามจะเป็นกบฏอ่ะเออแบบคอยล้มล้าง
คนอำนาจสุด
เออนั่นแหละเลยทำให้พอซุดเหมือนได้ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็โดนคืนอำนาจแล้วใช่ไหมก็เลยจับเฮเฟตัสโยนลงมาบนพื้นก็เลยขาหักกลายเป็นเทพพิการไปเลย
อื
แต่ก็เขาก็เล่าว่าจริงๆแบบเป็นลูกเฮราคนเดียวนี่ก็มีนะเหมือนกับเฮราไม่พอใจที่ซุสให้กำเนิดอาธีนาออกมาโดยไม่มีเมียตัวเองก็เลยให้กำเนิดเฮเฟสตัสออกมาบ้าง
ม รอเออ
แต่เขาก็ถือว่าแบบเป็นลูกซุสกับเฮราอย่างนี้แต่บางตำนานก็เล่าอย่างนี้
สรุปก็คือเทพกรีกสิบสององค์เนี่ยนิสัยแย่มาก
ก็อย่างที่บอกว่ามันก็มีคนที่ดีที่เรามานี่มีดีเปล่าวะ
ก็ดีไงแต่แบบพอเวลาโมโหขึ้นมาก็แบบโมโหร้าย
เออ
ถ้าเกิดมีอะไรที่ทำให้ตัวเองเกิดขึ้นกับตัวเองก็จะมีความโมโหร้าย
ก็ทำอะไรตามใจตัวเองแล้วตัวเองมีพลังอ่ะก็เสกทุกอย่างบันดาลทุกอย่างได้หมดซึ่งเอฟเฟกต์จากการทำพวกนี้มันก็แรงไงด้วยความพลังเทพอ่ะก็ใช่ว่าเขาจะไม่มี part ไม่ดีเขาก็มี part ดีแหละแต่ว่ามันไม่แซ่บเออ
กูว่าในบรรดาทั้งหมดทั้งมวลนะซุดเนี่ยน่าจะแย่สุดวีรกรรมเยอะสุด
ใช่ เป็นเจ้าที่แบบใหญ่สุดไงไม่มีใครสามารถแบบมาหยามได้เลยหยามปุ๊บก็คือแบบโมโหปึ้งปังทันที
ทำอะไรก็ได้
เดี๋ยวเรื่องสงครามคุณทอยเราค่อยมาคุยกันทีหลังละกันมีเรื่องให้เล่าต่อได้งั้นวันนี้พอแค่นี้ละกัน
อ๋อ โอเคบาย
บายบายบาย
บ๊ายบาย